เลยทุกคน ตอนนี้เราจะลงไปรถไฟเนาะ
S N S
เดสถานี เค แอล ซี ซี มันตัวนี้ มันก็จะลงไปเนาะ เขาเจ้าบ่ย้านน้ำไหลเขาว่าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดสูงคือกับอยู่ไทยแล้วนี้
บ่หายานหลายแน่นอนเฮ็ดฝนตกออกมาแม่งเลย
เออหั่นแหละแล้วมันสิไหลออกจั่งใด โอ้
เอ๊ะระบายตามท่อเยอะ
Station Station เค แอล ซี ซี
ระบายลงเลย
นี่ลงมา
Station หาขยะ
เออ เขายังบ่เคยขี่ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินจากแถวตัวนี้ ว่าประเทศนี้คือคือโฆษณา Samsung Oppo ดีแท้ ทุกคนเท่ากับมาซื้อบัตรก่อนเนาะ ซื้อฟรีรถไฟก่อน เพื่อจะรู้ว่าไปทางไหน
อันนี้ผมซื้อบัตรว่ะ
ได้เลย
ตู้อันนี้เบิ่งเบิ่งอันนั้น
ว่าเปิดซื้อเลยไหมสัน
บ่อันนี้มัน
ตู้เติมเงิน
เพราะมันต้องมีขายได้ใน Touch and Go เคาน์เตอร์เด้
ไป นี่ทุกคนเขาจะมาซื้อ Touch and Go อยู่ที่นี้เนาะ สแกนจ่ายเลยว่าเต็งเด็กมีอย่างสแกน ลองมึงบ่
บ่บ่ได้อันนี้นะ
ลองเงินสด
Hello buy Touch and Go card one per one
เฮ้ยทุกคนเขาซื้อแล้วเนาะ
They expire
หมายรับปิด บัตร Touch and Go เนาะที่มาเลเซียใช้เนาะขึ้นรถไฟรถเมล์ทุกอย่างต้องใช้บัตรนี้หมดเลยเขาซื้อราคาสามสิบริงกิตเนาะแล้วมันจะมีเงินนั่นนี่ซาวริงกิต อ่า แสดงว่าเราซื้อค่าบัตรไปแต่สิบริงกิตเนาะ ซื้อริงกิตก็ห้าสิบพันกีบนี่ โอเคเลย ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันโดยที่ใช้บัตรตัวนี้ การขึ้นรถเมล์ขึ้นอย่างต่างๆก็ได้หมดเลยเนาะ แล้วคุณเขาต้องไปสถานีปาซาเซ ปาซาเซนิ
สี่
เคเจ
ปลายทางแมน
สิบสี่
สามสิบเจ็ดฟลูตาไฮ
แพลตฟอร์มสอง ไป แพลตฟอร์มสองเนาะ แม่น นี่ทุกคนก็จะใช้บัตรนี้แตะเลยสะดวกสบาย
ซื้อจะโดด
Tap and go สะดวกดี
อันนี้ได้ต้องอันนั้นก่อนต้อง verify ก่อนใช้เวลาสามมื้อ
อ่า และแพลตฟอร์มสอง
Any transportation มัน
เฮาเราบ่โหลดไว้แต่โดนเว้ยบ่ฮู้
อะไรโหลดไปอยู่กับบ่ได้สมัคร
บ่ได้ศึกษาก่อน
แต่แต่รถไฟมันก็บ่หลายเลยรู้สึกว่า ยังไกลอยู่
ขี่รถเมล์บัดนี้นะยังบ่ได้ขี่รถเมล์จักเทื่อ
ใช้หกสามเอาเก็บได้เลยหกสี่สามสองสามสิบเอ็ดแม่นบ่หนึ่งแปดสามหนึ่ง
แพลตฟอร์มสองตัวนั้นไป คนหลายแท้ บ่แย่
เอาไปสิบสี่นะ
ทุกคนรถไฟจะมาละ ทุกคนเราให้เราอยู่ เค เจ สิบเนาะ เราจะไป เค เจ สิบสี่ สถานีอย่างบุแหละ อ่านยากหน่อยหนึ่ง เราอยู่ ปาซาเซ ปาซาเซนี station แล้วนะตัวนี้ สถานีเย็นดี รถไฟกำลังไป
ขี่รถ นี่ ย่างใกล้แล้วแม่ต้องขี่อะไร อันนี้รถอย่างไฟนี่เนาะ
คอมพิวเตอร์
ขี่สีฟ้าละ ไก่ทั้งสองเลย
ไกลส่ำใดแปด
ไปลงทางทุกคนนั่นแหละ แต่มันต้องไปต่ออีกสายหนึ่งนี่นี่
ไปจะไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ถิ่มเขาไปข้างกลางกันสิวะ
เออทุกคน เราลงผิดสาย เราลงผิดสายเราก็เลย ต้องได้กลับไปที่สถานีมัสยิดจาเมกคือเก่าเนาะ ตอนนี้เราขี่กายมา เราต้องลงต้องขี่กลับไปทางนั้นคืนเพื่อจะไป ต่อสายสีส้มอ่ะ สายสีส้มเนาะไปนะ
ทางที่ว่ารถไฟที่กันเนาะ
คล้ายๆไต้หวันเลยมันอยู่ถึงสิ
อันนี้อย่างไร
มัสยิดงามบ่
มัสยิดจาเมกขนาด
บ่แม่น อย่างวนไม่หลายนะ
ที่แถวนั้น หมดแล้ว
ได้รถไฟมาแล้วทุกคน
ลาปีส
บ่มีคนขับแล้วนี่
เอา
คุมอยู่สถานี ว่าเข้าได้อยู่วะล่ะ บ่มีคนลงแล้วนี่
ไป
ไป ทุกคนตอนนี้พวกเราก็มาฮอดสถานีมัสยิดจาเมกแล้วเนาะ แล้วเราก็เตรียมไปต่อสายสี
แล้วก็ไป
เรตติ้งสายไหน สายอันนั้นหวะ L
ทางตัว
ทางออกสามสี่
สายสีสายสีน้ำตาล
ทางออกสามสี่ นั่นหวะ
สายสีน้ำตาล
คนหลายขนาดเลยบ้านกับเรา
เปิดเลยเนี่ยเจ็ดโมงได้เนี่ย
ยังว่ากันยังคนเต็มอยู่เลย ทางออกสามสี่ ทางนี้ยังไม่เคยมา เราก็น่าจะอยากไปต่อสายเนาะ โอ้ไก่คือกันกับญี่ปุ่นเลยเต้ง งานไกลขนาดเลยเอ๊ะเฮามาเฮามาเมื่อสวยนี้ มันนี่เลยแหละไปถึงแล้ว เต้งเมืองก่อนบอกเขาบ่ฮู้ว่า เขาบ่ฮู้ว่ามันมันแมนบ่หั่นนะ เบิ่งป้ายก่อนบอก มาถึงแพลตฟอร์มบ่ โอ้ทุกคนเขาบ่ฮู้ว่ามันจะไปทางไหนกันแน่ เขาก็เลยงง ลืมขึ้นรถก่อนนะจะได้ฮู้เนาะ <laughs> สามารถกลับลงมาได้ ถ้ารถไฟกำลังมา
ไปทางนี้ นี่ครับ
อันนั้นไปปูตาไฮฟางนี่ถึงแล้วหวะ ฟางนี้ไปใส่ เฮ้ยทุกคนรถไฟมาแล้ว
Train ke Sentul Timur akan tiba di platform satu. Train towards Sentul Timur will arrive at platform one.
ตอนนี้มีคนขับเนาะตอนนี้เนาะ ไม่ใครแน่บ่มีคนหลายปะ สายเนี่ย
นี่ครับไปนี่เด้
ถึงแล้ว
อันนี้มันสิไปทางนี้ป่ะ
เออ
บอกกี้มันมาทางนี้
บอเต็งผิดแล้วมาสยิดเต็งตอนกลางคืน ไป เดี๋ยวพอจะได้ข้ามทางไป โอ้ยรถหลาย โอ้ทุกคนมันซับสนขนาดเลย เราต้อง ข้ามทางมาฟังนี้พี่นะ เพื่อ สิได้ ไปบนไหม เต้งขี่ลิฟต์บ่ ขี่ลิฟต์ขึ้นไป โอ้ยเมื่อยสุดๆถึงแล้วบ่ โอ้
ไม่อย่างว่ามัน สับสนเนาะ
เมื่อยสุดๆเลย
Plaza Rakyat. Stesen pertukaran ke M R T Laluan Kajang. Next station, Plaza Rakyat. Interchange station to M R T Kajang Line.
มันว่าอย่างเกาะท่านี้อย่างเกาะ เนี่ยถึงแล้วอีกอันหนึงต่อไปกับแมน ลาซาลาจ้าละกะทางตวง โอ้เหนื่อยก็สิฮ้อน โอ้ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาอยู่เช้าสามโมงแล้วเขาหากันฮอดสถานีห่างตัว ตอนนี้ก็จะได้ยางกลับโรงแรม อ๋อเมื่อยสุดๆเลย รถไฟแอร์เย็นดี
โอ้โห คนงาม
หนึ่งจุดสามริงกิตเมื่อกี้นี้ ค่าโดยสารหนึ่งจุดสามริงกิตนะทุกคน โอ้ยฮอดแล้วโรงแรมสถานีห่างตัว วันนี้กะ เสียงางกับโรงแรมอีกแล้วทุกคน ไง
ที่บอกขี่รถ
เฮ้ยทุกคนมุมเนี่ยที่มื้อนะเรามาฮอดแรกๆมันฝนตกเนาะ แต่มื้อนี้ฝนบ่ตก
ดูจ้ะ
งานได้สะดวกสบายเลย ห้างลาลาพอร์ตก็ยังเปิดไฟอยู่เลย
มันตึกไงเรามันได้เห็นคือใกล้แต่ที่จริงมันบ่ใกล้ ที่ผ่านมามือนี่คือน้อยๆ
เออ สถานีตำรวจเขาเจ้ากันใหญ่ไง
เด็กเด็กนี่อันนี้ แอล ซี ซี จ้ะ
เออเนาะป้าเห็นเลย
เบิ่งคือใกล้มันบ่
<laughs>
จริงบ่ได้ใกล้จักอันเลย เนี่ยตึกอันนี้เข้ามาเมื่อแรงนี่นะก็เห็นบ่เห็นคือใกล้เห็นบ่
อ่า
นี่จริงแล้วไกลให้ไกลว่า แต่จะไปรอสนามบินนั่นล่ะ
อ่า
เก้าโมงครึ่งสิบโมงนี้ออกแล้วเนี่ย
จะเป็นงามมีแต่ตึกสูงๆงามๆทั้งนั้นเลย มาเลเซียนี่นะ เห็นตึก Petronas เลยเว้ย จารันตันเปรัก ปูดูเซ็นโทร มินิมาร์ทนี่ปิดละเต็ง ปิดแล้วเนาะ
บักออกบักเห็นรู้แต่ทางเข้าแขกอยู่เลยนะว่าหมดละ
เออ เส้นทางที่ยังกลับโรงแรมเนาะ ผ่านคาเฟ่ บ้านเก่าแก่ คนคนมาพักหลายเนาะโรงแรมนี่ รถบัสเต็มเลย นี่ฮอดโรงแรมแล้ว ไป เข้าไปพักโรงแรมกัน มื้ออื่นจึงเบิ่งว่าจะไปเลาะไสแด่
ถ้าเป็นอย่างนั้น